อันนี้คือ อันนี้เข้ามาใกล้ๆเดี๋ยว
จองสุ่ม
กล่องสุ่มอีกแล้ว กล่องสุ่มอะไรอีก กล่องสุ่ม Roblox Kitty โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอุ๊ย
อันนี้ก็คือ มาเห็นน้องลิโกมาแอบเล่นอันเนี้ย คืออะไร อะไร
แล้วก็แกะนี้ออกไปเลย
สาธิต แล้วยังไงต่ออันนี้คืออะไร
แล้วเราก็ปะ
ไอ้ที่มันจะมาติดอ่ะ
แป้ง ไม่รู้ ก็ปะแป้งอันนี้ใส่ได้ด้วยแต่แด
นี่ใส่มือได้ด้วยดู
ง
อันนี้เป็นแป้งพับนะ ทุกคนนี่เป็นแป้งพับ เดี๋ยวก่อนสิมี อันนี้เป็นแป้งพับนี่ แป้งพับแล้วก็นี่เห็นไหม ไหนดูดิ เอามือมาให้ช้าๆ เออ
ทาเลยจวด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  ติดกระบายทาแล้ว
นี่ทาแล้วก็
มีอีกนะแต่ว่ามันเอาไม่ออก จะได้อุ๊ย ใส่บัวเข้าไปเย้ แล้ว
สวยแล้วเหรอ โอ้โห
สวยแล้ว